สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแม่วิทวิทนะคะอ่ะอยู่ในหัวข้อที่ว่าเขานะคะผมเข้าปากได้เล่าเรื่องของคุณนะคะ ให้กับคนรอบตัวฟังบ้างหรือเปล่านะคะ หรือว่าไม่ได้เล่าเลยนะจ๊ะอ่ะวันนี้นะคะ แม่ก็อยู่ตรงแสมสารนะคะพอดีว่าฉันมาดำน้ำเธอดู สวยนะจ๊ะอยากให้ทุกคนมานะคะ มาดูกันดีกว่า ใครผ่านมาเจอช่องแม่นะคะ ตรงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใครมีวันเกิดดังต่อไปนี้จะตรงไปเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกต้องตรงทางวันที่แล้วก็ราศีข้างในนะเธอถึงจะตรง แปดสิบ นะคะอ่ะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ลงท้ายด้วยเลขสองนะจ๊ะ นะ แล้วก็ เมษสิงห์ธนูลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็อ่ะ มิถุนตุลกุมลงท้ายด้วยเลขสามนะคะ และสุดท้ายนะคะมีนกรกฎพิจิกลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะคะเมื่อกี้เลขหนึ่งเลขสองเนาะมีนกรกฎพิจิกนะคะ ยินดีด้วยนะอ่ะเดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังนะคะว่าเขาเนี่ย ได้พูดถึงเรื่องคุณให้ใครฟังบ้างหรือเปล่า ถ้าไมโครโฟนฉันตัดเสียงแล้วเธอตอนนี้แบบอยู่ตรงทะเลอ่ะเออน่ะจะไปกดก็ไปกดที่หน้าแม่ได้นะคะส่วนใครนะคะจะดูดวงส่วนตัวกับแม่ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่สองใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว เอ็ม นะคะหนูจะสามารถจองได้นะทั้งแบบโหราศาสตร์นะคะ แล้วก็ทั้งแบบไพ่ยิปซีเลยนะคะ อ่ะขอดูหน่อยว่า เขาได้พูดเรื่องคุณให้ใครฟังบ้างไหม Queen of Pentacles นะคะ อู้ ได้ Ace of Wands นะคะ เทียบครับ ทุลักทุเล อุ้ยเธอ สองถ้วยก็มาค่ะ และสุดท้ายนะคะได้ Six of Swords นะ พูดจ้ะทำไมจะไม่พูด ส่วนใหญ่อะเขาก็จะเล่าเรื่องคุณนะคะ ให้กับเพื่อนๆเขาฟังเนี่ยแหละ แล้ว ผมเขาปาก <laughs> แล้วเพื่อนๆของเขานะคะ ก็มีการชมเธอ มี Queen of Cups ขึ้นมา ไม่แน่ใจว่าแบบคนที่มาดูแม่นะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ว่าเขาอะเห็นว่าเธอเป็นแบบ เป็นเหมือนสายเปย์เธอเป็นแม่เปย์อะเออ หรือว่าเป็นแบบเป็นอาเซียสายเปย์อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่ง คนที่ฉลาด มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะคุณเป็นได้ทั้งเพื่อนพี่น้องนะคะ แล้วก็เป็นได้ทั้งคนรักเลย อยู่กับคุณแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจ รู้สึกสบายใจ สบายตัวเธอ ถามว่าเขาแบบมีโอกาสจะมาเปย์เธอบ้างไหม เขามีโอกาสจะมาเปย์เธอจ้ะ แต่ว่าตัวเธอเองอ่ะเป็นคนที่ชอบชอบเปย์เขาหรือเปล่า เออ เขาก็เลยจะบอกด้านนี้นะคะ ให้เพื่อนๆฟัง แล้วเพื่อนๆก็เหมือนแบบว้าว แบบเออ ได้ไฮโซท่านหนึ่งมาอะไรแบบนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาก็จะชมคุณนะว่าคุณเป็นคนผิวดีผิวสวยนะคะ แต่เขาอาจจะแบบติดเล็กๆน้อยๆเรื่องเกี่ยวกับแบบการที่คุณดูเหมือนเป็น introvert นะ ไม่ค่อยคุณอาจจะเข้ากับเพื่อนเขาไม่ได้ อืม อย่างนั้นแหละเนาะ เพราะว่าคุณคุณมีมีความหยิ่งในตัว เออ เขาก็อาจจะปรึกษาเพื่อนเรื่องนี้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่าแล้วเขา โอ๊ย รู้สึกไงกับคุณบ้างตอนนี้ ที่ฉันทาครีมกันแดดอะเห็นปะ มันก็จะแบบเป็นทรงเนี้ยแหละ Seven of Swords ค่ะ อะไร อุ้ย The Sun ผมแม่เป็นไรคะ แม่เป็นไรคะ The Sun ค่ะ แล้วก็อะไร ได้ Eight of Cups นะคะ ได้ Knight of Cups นะคะ และสุดท้ายได้ The World เธอบางครั้งเขาก็แอบคิดเหมือนกันว่าแบบเออคนอื่นจะมองไม่ดีหรือเปล่าการที่แบบมาคบหาดูใจกันกับคุณ หรือว่าแบบมาจีบคุณอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าตัวเขาเองอะดู ดูจากทรงแล้วอะเขามีเงินในระดับหนึ่งนะ แต่คุณมีเงินมากกว่า หรือว่าอาจจะมีสถานภาพที่แบบดีกว่าเขาอะไรแบบนี้นะคะ เขารักคุณเขาชอบคุณด้วยใจจริงคือแบบไม่ได้ไม่ได้จะมาหาผลประโยชน์อะไร แล้วแบบพักหลังๆเนี่ย เขาอาจจะมีการปฏิเสธในสิ่งที่คุณให้บ้างนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเอาเปรียบคุณนะจ๊ะอ่ะเขาชอบคุณมากเลยนะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ฉันเห็นอะคือมีไพ่สองถ้วยอะคือดีมากเลยอ่ะใครนะคะ อยากจะเรียนอ่านไพ่กับแม่นะคะ สามารถที่จะลงเรียนได้เช่นเดียวกันนะคะ ที่หน้าแม่ กดหน้าแม่นะคะ ลิงก์ที่สองใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว เอ็ม นะคะหนูจะสามารถจองเรียนได้มีแบบสดกับแบบแห้ง แบบสดก็บอกเลยว่าของแถมเยอะนะคะ ส่วนแบบแห้งนะคะ ก็อยู่ที่สองใบเทามีโปรดาวย้ายสิบหกใบแดงค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะตอนฉันขึ้นจากน้ำแล้วนะจ๊ะ
มีใครคนหนึ่งกำลังคิดถึงคุณนะคะ ก่อนที่จะเข้านอนอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ แม่วิทวิทนะจะมาไขคำตอบให้กับทุกคนเองนะคะ เดี๋ยวแม่จะบอกเป็นลักษณะนะคะ ในคลิปนี้นะ ใครผ่านมาเจอคลิปแม่นะคะ จะตรงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นว่ามีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ นับตามโหราศาสตร์ตะวันตก ต้องตรงทั้งราศีและวันที่ข้างในถึงจะตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ คนเกิดอยู่ในวันที่ลงท้ายด้วยเลขสี่นะคะ เลขสิบ ยี่สิบ สามสิบนะคะ คนเกิดอยู่ในพฤษภกันมังกรนะจ๊ะ คนเกิดลงท้ายด้วยเลขสี่ค่ะ เมษสิงห์ธนู หากใช่ไปต่อกับแม่วิทวิทได้เลยนะ ดูดวงส่วนตัวกดที่หน้าแม่ ลิงก์ที่สองใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว เอ็ม เท่านั้นนะคะ ตัวอื่นเธอจะไม่สามารถดูดวงกับฉันได้นะ แม่หนูหาไม่เจออะ กดคำว่าเพิ่มเติมค่ะ กดไปที่หน้าฉันก่อน แล้วกดเข้าไปคำว่าเพิ่มเติมจะเห็นลิงก์ที่สองเนาะ อ่ะ ขอดูลักษณะหน่อยนะคะ อู้ Eight of Cups นะคะ Seven of Swords เธอ แล้วก็ Eight of Pentacles นะคะ Queen of Cups นะคะ และสุดท้าย อุ๊ย อะไรอะเธอ ได้ ได้ไพ่คู่อะ King of Cups อ่ะ ฉันจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เธอกับเขาอะ อ่ะ อาจจะมีหนึ่งใบหน้าที่คล้ายกันนะคะ หรือว่านิสัยที่คล้ายกัน คล้ายกับกาสลองซองปีบนะคะ หรือแบบคนเห็นก็จะมีความรู้สึก หรือชื่อคล้ายๆกันเธอ ชื่ออักษรนำหน้าอะไรแบบนี้ หรือว่าชื่อจริงคล้ายๆกัน อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ต้องมีความคล้ายเธอ แล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับแม่น้ำลำคลองอะเธอ เธออาจจะเกิดแถวแถวน้ำ เขาอาจจะเกิดใกล้ๆน้ำก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ชอบเล่นน้ำอะเธอนะ อวบขาวค่ะ คนนี้อวบขาวใจดี น่ารัก แต่เป็นคนคิดเยอะคิดมากนะคะ กินเก่งค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบอัธยาศัยดี เนาะชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่คิดถึงจิตใจคนอื่นมากๆ เป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคน nice นะคะ ถ้าเขามาเจอเพื่อนคุณเขาเข้ากับเพื่อนคุณได้แน่นอนนะคะ เป็นคนสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวาน แต่เวลาอยู่กับคุณเขาชอบแหย่คุณนะ เขาจะพูดจาแบบไม่ค่อยน่ารักใส่คุณนะคะ แหย่ๆแบบแกล้งๆอะไรแบบเนี้ยอ่ะนะจ๊ะอ่ะคนคนนี้นะคะเป็นคนที่อ่าอาจจะอยู่ไกลกับคุณนะในตอนนี้นะคะ แต่เขาอะพยายามแอบส่องแอบมองคุณอยู่เสมอนะคะ ตัวคุณกับเขานะคะ อาจจะเคยหนึ่งจบความสัมพันธ์กันไปแล้ว หรือว่าจบกันไปแล้วแล้วกลับมาแล้วนะคะ หรือบ้านอยู่ไกลแบบไกลกันมาก หรือช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ เขาส่องเธอแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า เธอดูขยันขันแข็งเนาะ เธอดูรวยอะ เธอดูแบบแกรมอะ เขาหลงไหลเธอนะ หลงไหลเพราะว่าหนึ่งรูปร่างหน้าตาเธอน่ารักนะคะ รูปร่างหน้าตาเธอดี คือถ้าเกิดเอารูปเธอไปอวดให้ชาวบ้านเห็นน่ะ คนก็จะบอกว่าเธอดูดีแบบดีอะ ดีกว่าเขาอะ อืม อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เขาหลงไหลเธอนะ เธอเป็นคนเก่งคนฉลาดนะคะ แล้วคุณกับเขาอะน่าจะเจอกันบ่อยก่อนหน้านี้นะ เป็นคนที่แบบอยู่ในชีวิตประจำวันซึ่งกันและกันนะคะ การที่แบบได้นึกถึงคุณในทุกๆวันอะไรแบบเนี้ย มันเป็นอะไรที่ทำให้เขามีความสุขแล้ว แค่นึกถึงคุณก็มีความสุขแล้วอะเธอ อะ เขาเลยคิดถึงเธอมากไง ไหนส่องใจเขาซิว่า ตอนเนี้ยเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะคะ เขารู้สึกไงกับคุณบ้างนะคะ ในตอนนี้วินาทีนี้นะคะ ส่วนใครอยากจะเรียนอ่านไพ่กับแม่นะคะ มีแบบสดกับแบบแห้ง แบบสดแถมไพ่ยิปซี แถมการตลาดปั้นช่องนะคะ แถมการดูดวงโหราศาสตร์ยูเรเนียน ซึ่งแม่คิดว่าจึ้งสุดนะคะ เพราะว่าศาสตร์นี้ส่วนใหญ่จะเอาไว้คำนวณแบบเออเป็นรายแบบนาทีได้เลยนะนะจ๊ะ ส่วนใหญ่ฉันจะไม่ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยรับเท่าไหร่ ส่วนใครที่แบบแม่หนูไม่เอาของแถมค่ะ ไม่เอาของแถมก็ไปนู่นค่ะ ไปเอาแบบแห้งนะคะ แบบแห้งอยู่ที่สองใบเทามีโปรยาวย้าย สิบหก ใบแดงนะคะ กดที่หน้าแม่ลิงก์ที่สองใต้โปรไฟล์ที่เป็นรูปตัว เอ็ม เธอ อ่ะไหนดูซิ เธอเขามีความรู้สึกว่าเธอทอดทิ้งเขา เธอไม่ค่อยสนใจเขาเลยในช่วงเนี้ย เธอ เธอทำไมอ่ะ เธอทำให้เขารู้สึกว่า ยังไง ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ดูเธอแบบค่อนข้างมีอิทธิพลต่อใจเขาสูงมากๆเลยนะ เธออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างร่ำรวยมีฐานะหรือเปล่า แล้วตัวเขาก็ก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่สามารถควบคุมเธอได้เลยในตอนนี้นะคะ เขาอยากจะทำอะไรดีๆให้กับเธอเยอะแยะมากมาย เขาอยากจะดูแลเธอให้ดีมากกว่าที่เธอดูแลเขา เธอดูแลเขานะเนี่ย เนาะ หรือว่าเธอแบบเป็นคนที่เยียวยาจิตใจ เธอดูเหมือนมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขา เขาปลื้มมากๆเลยนะคะ แต่บางครั้งเขาก็รู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมเราเหลวเป๋วโหลยโถ้ยอย่างเงี้ย ดูแลเขาก็ไม่ได้อะไรแบบเนี้ย เออ น้อยเนื้อต่ำใจอยู่ ถามว่าชอบไหม ชอบมากนะคะ เขาอยากให้เธอภูมิใจอะ ชมชมเขาบ้างนะคนเนี้ย ดูขี้น้อยใจจังเลยเธอ อ่ะ ใครชอบคำทำนายแม่พิมพ์คำว่าวิดวิด